คุณแม่เพิ่นสิ ตัวเตี้ยๆพี่น้อง คุณแม่จะตัวจะผอมๆหน่อยนะครับพี่น้องหันหน้ามาเบิ่งใครล่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้พบกับอั๋นบ้านนอกคือเก่านะครับ อั๋นบ้านนอก ที่มาเฮ็ดภารกิจ แจกหมาคือเก่านะครับพอดี มาอยู่ ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละพี่น้องห่างกันประมาณหลังสองหลังนี่แหละครับเพราะว่า หมาเพิ่นออกลูกเนาะนะครับก็เลย มาถ่ายคลิปคือเก่านะครับหลังจาก มีคนสนใจหลายนะครับคลิปแจกหมาเก่าๆของผมเนาะ แจกหมาหน่อยนะครับพี่น้อง หมาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องใช่ปะ นี่ หมาตัวนี้พ่อตัวเดียวกันกับ หมาผมนะพี่น้อง พ่อหมาพอยังไงพ่อหมาพ่อเพิ่นจะเป็นบีเกิลเนาะ แม่เพิ่นที่ผมจะให้เบิ่งอยู่นี่ที่ต้นคลิปนั่นแหละพี่น้องแม่เพิ่นสิขาสั้นๆดอก
ไป
แม่เพิ่นสิขาสั้นๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดิ
เป็นแบบ
นี่พี่น้อง ขาลายขาวดำตัวนี้นะพี่น้อง นี่นะครับก็น่ารักนี่ตัวหนึงตัวนี้
ลองใช้ที่ไอ้นี่กล้องไอ้นั่นไอ้ที่
ตัวแม่พี่น้อง ตัวนี้ตัวแม่พี่น้อง
ไอ้นั่นของเรา
ตัวแม่เนาะ
ดีมันหมุนตามทะเบียนได้ไง
ตัวที่สองก็เป็น นี่ ตัวผู้พี่น้อง ตีนขาว แต่แม่น้อยหนึงนะครับ แม่เพิ่นสีขาวลายขาวดำเนาะคือว่านะครับพ่อนั่นสิพ่อเป็นบีเกิลผสมพี่น้อง
ขับ ไปออกไปเลยเหรอ
พ่อพันธุ์บีเกิลเนาะนะครับ
ออกไปเลยเหรอ
กำลังอ้วนไปตาสร้างพี่น้อง เดือนพี่กุ้งใช่เดือนหนึ่งใช่ไหมครับนี่
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้องสนใจอีกจัก สี่หามื้อก็เอาไปเลี้ยงได้แล้วนะครับพี่น้อง นี่ตัวนี้จะเป็นตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ ตัวนี้สีออกน้ำตาลนิดหน่อยมี
เช้า
ถุงเข่าข้างหน้าพี่น้องตัวนี้ <laughs> มีถุงเข่าข้างหน้าเนาะตัวนี้ จับมัมเนี่ยไม่กินนมเยอะป่ะครับ
หมูกินแกง
มันกินเก่ง
กินมาก
โอ้
เดี๋ยวก่อน ที่แปดโอ้ยวันที่5ถึงจะเดือนหนึ่ง
อ๋อ
วันที่5เดือนหนึ่ง
วันที่ 5ครบเดือนเนาะ
แต่มันอ้วนมากมันจ้ำมาก
อ๋อ วันที่5เนี่ยพี่น้องแก่ข่าวใหม่วันที่5ครบเดือนนะครับ ถ้าอยากได้ก็ สนใจ ทักมาถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ สิบอกนะครับให้ทักมาก่อนก็ได้ก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เน้นเน้นคน
ก็มีสีขาว ไปตลาดยัง
ใกล้เลื่อนเคียงนะครับพี่น้องเพราะว่าผมก็เคยส่งไปกรุงเทพอยู่แต่ว่าค่าส่งก็ประมาณ 1,000นะพี่น้องส่งรถไก่ชนเนาะ เคยส่งไปให้ FC นะเพิ่นพออยู่ใน YouTube ผมเนาะเคยส่งไปเพิ่นแล้วนะครับ ก็ออกค่าส่งให้นะครับพี่น้อง นี่มันก็จะเป็นตัวอีกตัวนึงพี่น้อง ตัวดำเพื่อน ตัวนี้เป็นตัวแม่พี่น้องตัวแม่นะครับ สนใจตัวนี้ก็แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องแล้วก็เป็นตัวนี้เป็น ตัวแม่อีกคือเก่าพี่น้องตัวนี้ <laughs> ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
พี่จะโอน
นี่ล่ะพี่น้องตอนนี้ก็สิมีอยู่4ตัวนะครับตัวนี้ตัวผู้เหลือ ตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็
เอาแบบ
ไอ้
เอาแบบสับ
สิตามมาอีกประมาณ2ตัวพี่น้องเพราะว่า
เออสับละเอียดเขาสับละเอียด
แม่เจ้าของหมานี่แหละพี่น้องเพิ่นจะเอามาคืนเนาะ
3 ถุง 50เนาะ
ตัวผู้สิเป็น
เอาถุง 50เนาะอ่ะ
สีแบบนี้แหละพี่น้อง
เอาเลขมา
สีขาวลายดำแบบนี้แหละครับ ตัวผู้อีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเขาจะแต่ว่าผมบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าใครสนใจก็
ไปอยู่บ่ล่ะ
ลองสอบถามผมมาได้นะครับ
ไม่ไปรับ
ต่างจังหวัดก็น่าจะส่งแต่ว่าค่าส่งก็สิได้ออกเองคือเขตของหมาผมเนาะเพราะว่า
หยุดอะไรมันหยุดแล้ว
เพิ่นก็ออกค่าส่งเองเพราะว่าหมาให้ฟรีนะครับพี่น้อง แต่ว่าหลักๆก็อยากให้คนใกล้ใกล้เรือนเคียงละแวกจังหวัดอุบลจังหวัดอำเภอวารินนี่ล่ะพี่น้องใกล้ๆเนาะที่ว่ามาง่ายนะครับก็ แม่เพิ่นก็เป็นตาฮักพี่น้อง พ่อกับ
ไอ้อันบ่าย
พ่อบีเกิล
เออ
พ่อบีเกิลตัวเดียวกันกับของผมนั่นแหละครับ
เขาหายไปแล้ว
กำลังสิเป็นตาฮักเนาะพี่น้อง <laughs>
เนี่ยหมา
กล้องก็สิหันไปหันมาแน่นะครับพี่น้องเพราะว่าลองใส่
หูอย่าง
กล้อง ของหน้าเพิ่นนะครับ
ไป
<laughs> ขาตั้งกล้องแบบหมุนตามตัวเพิ่นว่า <laughs> นี่แหละครับประมาณนี้
มันขี่ขาดมันหู
จะรู้เรื่อง
ถ้าอยากได้ก็ จังทักมาสอบถามเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับพี่น้องก็ หรือเฟซผมนะครับก็ทักมาถามได้เนาะนะครับก็
สม
ต่างจังหวัดก็ส่งนะครับแต่ว่าคือว่านะค่าส่งก็ต้อง
เราเพิ่นมา
เดี๋ยวออกเองนะครับพี่น้อง
แม่เขาพูดไอ้ที่เที่ยว
นี่แหละ
ตัวผู้มันไปหรือยัง
แม่เพิ่นก็มาเป่าดีดีพี่น้องแม่เพิ่นเนาะ
ไปดูคุณ
เดี๋ยวล่ะ
ตัวไหน
นี่พี่น้อง
กูอยู่บ้านแม่เอาไหมล่ะ
แม่เพิ่นกับตัวนี้ละพี่น้อง
น่ารักอ้วนปะ
กำลังให้ ลูกกินนมเนาะนะครับ
มีแต่ตัวดำ ไอ้สีขาวมันอยู่บ้านแม่
แม่เพิ่นสิขาสั่น
ตัวดำเหลือเดี๋ยวเอามา
นะครับ
เอาไปแล้วลูกใจเย็น
ขาสั่นประมาณนี้นะพี่น้องเห็นบ่ครับ
ลายเดียวกัน
นี่นะครับ
หน้าเหมือนกันเลย
นี่ละแบบนี้นะครับ
เบิร์ดมากี่กัด
ตัวสั่นๆตัวน้อยๆนะครับสวัสดีค่ะยัง
ยาสิหน้าเหมือนตัวนี้เลยฮะ
สวัสดีค่ะยัง
แม่พันธุ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็เป็น
ค่ะหนูจะมาเอา
นะครับนี่ละตัวไล่แบบนี้แหละพี่น้อง
เนี่ยเหมือนตัวเนี้ยเหมือนกันเลย
ตัวนี้มันเป็นตัวผู้เนาะ
หน้าเหมือนกัน
แต่ว่า
ผู้ชายไหน
นี่ละนะครับ
ทางไก่ ไม่สิจับเข้า
จะได้ไปไหมเนี่ย
นี่ สมุนเล็กๆน้อยๆนะครับใครสนใจตัวใดก็
จะได้ ไปจะได้
ตอนนั้นนี่คือมา
ทักมาสอบถามพอได้ตอนนี้เหลืออีก2ตัวเพิ่นสิเอามาคืนนะครับพี่น้องตัวนั้น งามเพิ่นว่านะครับ
สองตัวเอาไปไว้บ้าน
อ๋อ
เอาไปไว้บ้านนู้นอาจจะรวยแล้วแม่เขาเลี้ยงไม่ได้หรอกเป็นภาระก็เลยเอามา
อ๋อครับ อ๋อ นั่นพี่น้องมาเฮ็ดคลิปแจกหมาคือเก่านะครับพี่น้องเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะใครสนใจตัวใดนะครับ ก็จัง ยังก็ สอบถามมาได้ทักเฟซมาได้เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรไปให้เนาะ เพราะว่าหมาของผมก็11ตัวแจกไว้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ว่าฮักหมาอีหลีเนาะ แต่ละคนเดินทางมากก็ ไกลพี่น้องเพราะว่าบางคนก็เดินทางมา100 โลก็มี ก็ยอมรับ บางคนมาเอา100 กิโลพี่กุ้ง
หรอโอ้ยรักจริงอ่ะ
เออ บ่แว้นมอไซค์มาหมาผม ศรีสะเกษก็มาบ่
มาจับกล้องมาจับมันนี่อีกแล้ว
ก็มันจับให้ กุ้งเข้ากล้องด้วย นี่แหละพี่น้องใครสนใจตัวใดนะครับก็ ลอง ทักสอบถามผมมาได้นี่ครับ
กำลังน่ารักจำมั่มเลย
แม่นะ นี่แหละเจ้าของหมาเพิ่นพี่น้อง <laughs> แต่ แฟนเพิ่นบ่อยู่นะครับ นี่กำลัง เป็นตาฮัก
เดินแล้วลืมตาแล้ว
แม่เพิ่นก็นั่งเฝ้านี่นะครับพี่น้องใครอยู่เพิ่นบ่กัดผมนะครับ แสดงว่าเพิ่นเข้าใจผมเพราะว่าผมสิมา แบ่งเบาภาระ แม่หมาเพิ่นว่าเด้
เหนื่อยมาแล้วนะตอนนี้มาทิ้งขยะให้นมลูก
<laughs> แม่หมาเพิ่นอาจจะเมื่อยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องใคร สนใจตัวใดก็ลอง ทักมาได้นะครับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปแจกหมานะครับเพราะว่าหลักๆจะมีมาตามอีก2ตัวเป็น6ตัวนะครับพี่น้องตอนนี้6ตัวเนาะ จะเอามาคืนใช่ไหมพี่น้องอ๋อ
เดี๋ยวจะไปเอาที่บ้าน
มันมีเพิ่นสิเอามาคืนนั่นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่งพี่น้องแต่ตอนนี้มี เหลือผู้หนึ่ง เหลืออยู่
เดี๋ยว
ตัวผู้
ผู้หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเมียสาม
เมีย 3 ตอนนี้เหลืออยู่เฮือนนี่
ผู้หนึ่งเมียสาม
สรุปแล้วเหลือตัวผู้2ตัวพี่น้องแล้วก็ตัวแม่4ตัว นะครับเป็น6ตัวนะครับใครสนใจตัวใดก็ ทักสอบถามมาได้นะครับนี่ เนี่ยตัวไม่ได้สร้างอย่างนี้
<laughs>
เนี่ย
เข้ากล้องไหนเข้ากล้องไหนเออ
เข้ากล้องไหนเข้ากล้องไหน <laughs> นี่พี่น้องใครสนใจตัวใดเนาะ นี่ลายงามๆ
ใส่ถุงเท้าหมดเลยสีดำอ่ะ
ถุงเท้าหมดเลยนะครับ <laughs> มาครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้เนาะนะครับก็ ลาไปแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย